สวัสดีค่ะ ร้าน Make Race Shop นะคะ วันนี้อยู่กับรถ Kia Grand Carnival นะคะ ก็ติดตั้ง Keyless Push Start กับที่ร้านนะคะ ตอนนี้เป็นตัวรีโมทนะคะทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบ keyless นะคะ การใช้งานค่ะ เวลาเดินถือตัวรีโมทเข้าใกล้ตัวรถนะคะ ตัวรถจะทำการคลายล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ สังเกตที่เสียงไซเรนหรือว่าไฟเลี้ยวกระพริบเตือนนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการคลายล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ เวลาเดินออกห่างจากตัวรถนะคะตัวรถจะทำการล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ เราก็ล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูข้างในรถกันนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทนะคะ ยังไม่ได้เป็นรุ่นที่เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็ทำการติดตั้งเป็นปุ่มสตาร์ทแทนนะคะ การใช้งานของระบบปุ่มสตาร์ทนะคะทำการเหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่มได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะรถก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ดับเครื่องยนต์ค่ะทำการเหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่มได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะรถก็ทำการดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเรานะคะยางรัดติดตั้ง ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถกดเปิดท้ายไฟฟ้าที่ตัวรีโมทของเราได้เลยนะคะ แล้วก็กดปิดฝาท้ายไฟฟ้าที่ตัวรีโมทของเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะยังมีปุ่ม control นะคะ สามารถกดที่ เปิดฝาท้ายได้เลยนะคะ ทำการเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะ กดปิดก็เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังมีระบบเซ็นเซอร์เท้านะคะ
สตาร์ทเอาเอง
ก็เขี่ยเพื่อทำการปิดนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะ ได้หลายระบบมากๆเลยค่ะค่ะท่านไหนนะคะ สนใจติดตั้งระบบ Keyless Push Start หรือว่าฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามร้าน Make Race Shop ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ